สวัสดีครับ ผมนาย Chailit Warut รหัส หก สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า นักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ การสัมภาษณ์วิดีโอในคลิปนี้ครับ เป็นหนึ่งงานนะฮะที่ใช้ประกอบกับ portfolio นะครับของส่วนหนึ่งของวิชาความเป็นครูนำส่งทางด้านท่านอาจารย์ดรณัฐวรรณ พุ่มดียิ่ง ในเรื่องราวของงานเจาะใจครูดีครับ วันนี้ครูดีที่เราจะมาเจาะใจกันนะครับ ทุกท่านจะได้พบกับคุณครูกัญฐณามารอด สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับก็วันนี้คุณครูกัญฐณามารอดนะครับ ก็ให้เกียรตินะครับมาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบวิชาชีพครูนะครับ กับประสบการณ์นะฮะโดยตรงของท่านเองนะฮะที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาเจาะใจครูดีกันนะครับผม ก็เบื้องต้นอยากขออนุญาตสอบถามนะครับ คุณครูกัญฐณามารอดนะครับประกอบวิชาชีพครูมาเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ
สามสิบเก้าปีค่ะ
สามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปีค่ะ
เนาะก็คุณครูนี้สอบบรรจุตั้งแต่ปี
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามลูก
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ
อืม
ผมไม่ทราบว่าโรงเรียนแรกที่คุณครูกัญฐณาสอนชื่อโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยกระบอกค่ะอำเภอบ้านโป่ง
บ้านห้วยกระบอก อ๋ออยู่อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็จริงๆแล้วพื้นเพคุณครูกัญฐณาก็จะเป็นคนตำบลหนองโพ
อืม
นะครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับอ่ะยังไงไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่คำถามเจาะใจครูดีนะครับ เริ่มต้นที่คำถามแรกเลยแล้วกันเลยนะครับ เหตุผลที่คุณครูกัญฐณามารอดมาประกอบวิชาชีพครูเนื่องด้วยอะไรครับ
จริงๆแล้วในในยุคนั้นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของมีแรงบันดาลใจอ่ะ
อืม
เอ่อด้วยความชอบของเรา
ครับ
นะก็จะไปเรียนครูเรียนครูกันเป็นส่วนใหญ่อาชีพส่วนใหญ่ก็เห็นครูเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยเราก็อยากไปเป็นครู
ครับ อ่า
อาชีพอื่นๆก็ยังไม่ค่อยมีค่ะตอนนั้นเราก็คิดว่าเออเราชอบใช่ไหมเราก็ชอบ
ครับ อันแรกเลยก็คือความชอบส่วนตัวใช่ไหมครับ
ก็เลย ความชอบความชอบอืม
อืมโอเคนะครับแล้วปัญหาล่ะครับและอุปสรรคในการเป็นครูล่ะครับที่คุณครูกัญฐณาได้พบแล้วก็ประสบมากับตัวเอง
ปัญหาและอุปสรรคในสมัยนั้นเนาะ
ครับ
จริงๆแล้วเวลาเรามาเป็นครูเนี่ยเราเป็นด้วยด้วยด้วยใจรักอ่ะมันชอบอ่ะเนาะ
อือฮึ
ปัญหาต่างๆเราเรียนครูเราก็จะรู้วิธีการสอนวิธีอะไรแล้วอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ว่าปัญหาถ้าครูพูดถึงกับเวลานั้นนะเวลานั้นในอดีตนะปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของครูเราเนี่ยเวลาสอนเนี่ยยิ่งระดับประถมเนี่ยนะเราก็จะต้องสอนทุกวิชา
อืม
บางครั้งมันไม่ใช่วิชาเอกของเราแต่ว่าเราก็ต้องสอนแต่ถามว่าครูทำได้ไหมทำได้นะ
ครับ ครับ อืม
เราก็มีวิธีการหลายอย่างศึกษาค้นคว้าเอกสารเพราะว่าครูสมัยก่อนเนี้ยครูโรงเรียนประถมเนี่ยจะสอนตั้งแต่ประจำชั้นเนี่ยแหละนะสอนทั้งทุกวิชา
อืม อืม อ๋อ ครับ
มีคนที่จะมาแบ่งเบาเราบ้างก็วิชาพละศึกษา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแบ่งไป
อ่า แล้วขออนุญาตสอบถามครับอย่างเอ่อวิชาเอกของคุณครูเลยคือ
อืม จริงๆแล้วครูน่ะถ้าบอกตรงๆครูเนี่ยไม่ได้จบทางด้านครูด้วยซ้
อ๋อก็คือไม่ตรงสาขาใช
ำไม่ตรงสาขา
่
แต่ว่าถามว่าทำไมถึงสอนได้มันใจรักด้วย
อืม
แล้วก็ความพยายามความมุ่งมั่น
ครับ
ของเรา
ครับ
ครูจบบัญชี
อื
เออจบปวชบัญชี
ม ครับ
อ่าเขาเปิดรับสมัครครูเราก็ลองไปสอบดูพอมันสอบได้แล้วเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มความสามารถ
ครับ อ่า อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วมันด้วยใจอะนะใจรักความเป็นครูเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บก็ก็เราก็ต้องไปศึกษาดูแต่ตอนนั้นก็คือเขาจะรับพวกปวชด้วย
ใช่ครับ อืม ครับ
เนาะครูก็เป็นคนหนึ่งที่จบปวชแล้วก็ไปเป็นครู
ครับ
มันก็ต้องไปสอบวิชาชีพครูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมกว่าจะแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมระดับปริญญาตรีแล้วก็ไปเรียนวิชาครูโดยตรง
ครับ อ๋อ
ของครูก็เอกคหกรรม
ครับ
ก็ไปเรียนได้จบปริญญาตรี
ครับ
แล้วส่วนเรื่องอื่นๆที่ว่าเราเราไม่มีวิชาชีพเนี่ยถามว่าเป็นอุปสรรคไหมมันมันก็มันก็ไม่เป็นเนาะมันสมัยนั้นเวลาสอนเนี่ยเราก็มีคู่มือมีเอกสารการสอน
อืม อืม อืม
มันมันอยู่ที่ความสนใจของเรา
ครับ
นะที่เราจะศึกษาค้นคว้าเรื่องต่างๆที่เราต้องสอนเด็กอ่ะ
อ่า แหล่งในการหาข้อมูลอาจจะไม่ไม่เยอะเท่าปัจจุบันแต่ว่า
อืม ปัจจุบันมันง่าย
ก็ก็สามารถค้นคว้าหาได้
อืม ใช่เอกสาร
ครับ อืมโอเค
อืม พวกวิชาการต่างๆเนี่ยเราเราแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม
ครับ
เหมือนการพัฒนาพัฒนาตนเองอ่ะมันมันหยุดไม่ได้
ครับ
นะเป็นครูเราเราต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะ
ครับ เนาะให้เหมาะสมกับอ่าสถานการณ์แล้วก็ความเป็นปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ
อืมอืมใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าสู่คำถามต่อไปในส่วนของคุณธรรมจริยธรรมที่ครูควรให้ความสำคัญในการประกอบวิชาชีพครูเนี่ยในทัศนคติของคุณครูคิดว่ามีอะไรบ้างที่เป็นส่วนสำคัญครับ
อืม อืม คุณธรรมของความเป็นครู ครูเราเนี่ยต้องมีความรักและศรัทธาในอาชีพของตนเองเนาะ
อืม
ว่างั้นถ้าเราเกิดความรักความศรัทธาเนี่ย เราก็จะทำได้ได้ได้ดี
ครับ
นะ เราจะพัฒนาตนเองพัฒนาเด็ก
อืม
ด้วยความรักศรัทธา มีความมุ่งมั่น มีความอดทน เสียสละ
อืม
มันมันอยู่ที่
เริ่มต้นจากตัวเราเลย
เออใช่
เนาะไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือว่าเอ่อการกระทำนะฮะเราจะต้องมีใจ
อืม
เอ่อที่เอ่อเต็มที่กับงานวิชาชีพครูก่อน
อืมอืม
ถูกต้องไหมครับผม
ใช่ใช่
อืมนั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับในส่วนของงานเจาะใจครูดีนะครับประกอบ portfolio นะครับส่วนหนึ่งของวิชาความเป็นครูนะครับนำส่งจากด้านท่านอาจารย์ดรณัฐวรรณพุ่มดียิ่งนะครับจะขอถามคำถามสุดท้ายกับทางด้านคุณครูกันตนามารอดนะครับ ว่าคุณครูอยากจะฝากข้อคิดนะครับอะไรบ้างให้กับครูรุ่นใหม่นะฮะในเรื่องของการประกอบวิชาชีพครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อืม การที่เราจะเป็นครู ที่ดีได้ด้วยก็คือมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง
ครับ
นะคะแล้วก็ เพื่อจะได้พัฒนาเด็ก
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือการเป็นครูของเราเนี่ย เราจะใช้คำว่าเป็นครูมืออาชีพ
อืม
ไม่ใช่อาชีพครู
อืม
นะเรายังแยกออกจากอาชีพครูกับครูมืออาชีพเนี่ย บางคนยังคิดว่าตัวเองมีอาชีพครู
ครับ
อันนั้นคือทำเพื่อเงิน
อ่าฮะ
แต่ถ้าครูมืออาชีพนี่คือการพัฒนา
อืม
อาชีพของเรา พัฒนาเด็กเยาวชนให้เป็น เอ่อ ผู้ใหญ่ที่ดี
อืม
ที่เก่งที่ดีในอนาคต
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ฝากเอาไว้ว่าการเป็นครูนั้น
อืม
ให้เราพัฒนาตนอยู่เสมอ เพื่อ พัฒนาวิชาชีพของเรา เราเรียกว่าครูมืออาชีพ
ครับ
ไม่ใช่อาชีพครู
ครับ
นะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะกับ keyword สำคัญคำนี้เนาะครูมืออาชีพไม่ใช่อาชีพครูนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันกับครูรุ่นใหม่นะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทางด้านคุณครูกัตนามารอดนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทางด้านเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ ทางด้านท่านอาจารย์ดรณัฐวรรณพุ่มดียิ่งด้วยครับกราบขอบคุณครับ
อืม